สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญสตางค์รู ห้า สตางค์นะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน unc มี เจ็ด เหรียญสองร้อยแปดสิบ บาท เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ตกเหรียญละ สี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองเลยครับ แคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป แล้วให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองได้เลย มา เป็นไงครับ สวยไหมเพื่อนๆ ขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ขยายให้ดูชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์ซะอีกนะครับ เงาวิ้งสวยงาม ถ้าเพื่อนๆเอาวางบนมือแล้วก็ปิดไฟในบ้านเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเหรียญเนี่ยมันมีน้ำหนักจากมือถือ ภาพของเหรียญก็จะดูหนักสมจริงนะครับ ขอบอกเลยว่าสวยมากๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ มาทางนี้ครับเพื่อนๆ อยากดูนานตรงไหนกดหยุดดูเองได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่วิ้งเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเอาวางบนมือครับเพื่อนๆ ปิดไฟในห้องให้มืดเอาวางบนมือ ดูแล้วเหมือนเหรียญเนี่ยวางอยู่บนมือเราจริงๆ แล้วก็มีน้ำหนักจริงๆจากมือถือนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้ชมคลิปที่ผมโหลด YouTube แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทุกคลิปมีเด็ดๆ สวยๆ วิงๆ แน่นอน ราคาแพงหายากมีหมดครับ และจะบอกเลยนะครับเพื่อนๆ โหลดเสร็จ เก้าโมงเช้าได้ดู เก้าโมงเช้า โหลดเสร็จ สามทุ่มดู สามทุ่ม โหลดเสร็จตีห้าได้ดูตีห้า ใครก็ตามกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูคลิปเด็ดๆแน่นอนนะครับ เหรียญหายากเหรียญอะไรต่างๆ กดไปที่ช่อง เลือกไปที่วิดีโอ แล้วเพื่อนๆ ก็เลือกดูเองได้เต็มที่เลยนะครับ มีหลายคลิปมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ คลิปผมจะพยายามทำสั้นๆนะครับ เพื่อนๆจะได้มีเวลาเอาเวลาที่เหลือไปทำมาหากินนะครับ ไปทำงานเก็บเงินเพิ่มวันละร้อยบาท เดือนละ สามพัน ปีละ สามหมื่นหกพัน จะได้เอามาซื้อเหรียญที่ตัวเองต้องการนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคลิปผมก็จะประมาณ สาม นาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สอง นาทีกว่า สาม สาม นาทีนิดๆ ไม่รบกวนเวลาทำงานของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาเวลาไปทำงานหาเงินนะครับ แล้วก็เอามาซื้อเหรียญกันเนาะ อ่า เน้นเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ ช่อง YouTube ผมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันนะจ๊ะ